หมวกกันน็อกเพียวคาร์บอนราคาไม่ถึงหมื่นครับ กับ ZEUS ZS หนึ่งพันเก้าร้อย บี Gold Dragon วันนี้พาไปชมจากพี่จ๋า สวัสดีมากครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับ Hammerhead เช่นเคยครับรีวิวหมวกกันน็อกวันนี้อยู่กับหมวกกันน็อกคาร์บอนเพียวคาร์บอนเลยนะที่ราคาไม่ถึงหมื่น เออมันมีอยู่จริงมันมีอยู่จริงนะครับเดี๋ยวนี้พาไปรับชมกัน ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของ Hammerhead นะครับที่รีวิวหมวกกันน็อกยี่ห้อนี้ยี่ห้อ
Okay.
ZEUS นะฮะเพราะเราเพิ่งเป็น dealer อย่างเป็นทางการของเขานั่นเองนะครับก็ เรียนเชิญถ้าท่านใดสนใจหมวกกันน็อกยี่ห้อนี้ก็มาดูได้เลยนะครับมีครบแทบทุกรุ่นเลยนะฮะกับ ZEUS นะ วันนี้หยิบยกขึ้นมากับตัวท็อปของเขาที่เป็น รุ่นเพียวคาร์บอน ZS หนึ่งพันเก้าร้อย บี ตัวนี้ถือว่าเป็น Evolution ใหม่รุ่นนี้เนี่ยจะออกมาสักพักแล้วนะครับแต่ตอนนี้มาใหม่และเป็นโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็น เป็นเรียกว่ารุ่นใหม่ไกลๆแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างในในหมวกรุ่นนี้นะครับที่รุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีแต่ลวดลายอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้ว ส่วนข้อแตกต่างนั้นเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับเริ่มเลยนะฮะ หมวกกันน็อกใบนี้เพียวคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์จากประเทศญี่ปุ่น ตัววัสดุนะวัสดุจากประเทศญี่ปุ่นแต่ตัวหมวกเป็นแบรนด์สัญชาติไต้หวันนะครับ นี่นะฮะประมาณนี้ ภายนอกนะฮะภายนอกก่อน ชิลที่คุณเห็นนี้เป็นชิลที่แถมมาให้ในหมวกเลยนะครับมีมาให้เรียบร้อยในกล่องไม่ต้องจ่ายเพิ่มและที่สำคัญดูเท่ดูหล่อขึ้นโดยสปอยเลอร์ชุดนี้นี่แหละสปอยเลอร์แบบยาว
Okay.
นะครับ มีมาให้ในกล่องเช่นกัน ใส่เพิ่มได้ถือว่าเป็นของแต่งทั้งสองชิ้นเลยทั้งชิลทั้งสปอยเลอร์ใส่เพิ่มได้เอง อยากไม่ใส่ก็ได้ล้นๆเพียวๆก็ได้แต่ถ้าใครซื้อรุ่นนี้แน่นอนเพราะว่าสปอยเลอร์นี่แหละ ก็เลยจำเป็นจะต้อง ใส่ดีกว่าเขามีมาให้แล้วใส่เหอะพี่พ่อคุณเอ้ยนะชิลหน้าเป็นโพลีคาร์บอเนตที่เคลือบสารกันรอยมาในระดับหนึ่งและก็กัน ยู วี สี่ร้อย มาให้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับช่องลมนะครับทั้งหมดหกช่องนะด้านหน้าตรงปากหนึ่งช่องนี่แบบนี้ไม่ใช่หนึ่งช่องสองช่องเพราะมันมีสองข้างมันมีสองข้างนะด้านบนอีกสองช่องเปิดปิดสวิตช์เดียวกันแต่วิ่งเข้าทั้งสองช่องแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังจะอยู่ใต้สปอยเลอร์ตอนนี้น่าจะมองไม่เห็นแล้วมันอยู่ใต้สปอยเลอร์เลยอีกสองช่องที่เป็นช่องลมออก อากาศ flow เข้าด้านหน้านะครับเข้าทางปากหนึ่งช่องใช่ไหมวนมา วิ่งเข้ารูนี้แล้วมาออกด้านหลังก็ flow ลมอากาศดีขึ้นนะครับ โฟมภายใน อี พี เอส หนากว่าโฟมปกติถึงสองเท่าเขาเคลมมาแบบนั้นนะแต่น้ำหนักหมวกตัวนี้ เรียกว่าเบาก็ได้เพราะมันอยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น ในไซส์ M นะบวกลบห้าสิบก็ L เอ็กซ์ แอล อะไรก็ว่ากันไปนะครับไปต่อ รูปลักษณ์ด้านล่างนี่อ่ะดูนวมนะครับนวมภายในอ้าวว่าก่อนไปนวมดูสายรัดคางสักนิดนึงก่อน สายรัดคาง double D ring เช่นเคย เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น ดี ดี ring กันจะหมดอยู่แล้วนะแทบทุกแบรนด์แล้วนะครับ แล้วก็มี
Okay.
Emergency Quick Release มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับหน่วยกู้ภัยท่านใดที่ เชี่ยวชาญเขาก็จะทราบดีเลยว่าตัวนี้ไว้ดึงออกเวลาคุณเกิดอุบัติเหตุเขาจะไม่ต้องมาปลดสายรัดคาง ดี ดี ring อะไรให้มันวุ่นวายเขาดึงนวมออกโดยที่ใช้ไอ้สีแดงที่เมื่อกี้ รวมนวมหลุดออกมาทั้งชิ้น ไม่ต้องปลดวุ่นวายเสียเวลานะครับ เวลา เกิดอุบัติเหตุนะอ่ะไปนวมด้านในกันดีกว่า นวมด้านในผลิตจาก bamboo charcoal โอ้โห ชื่อมัน ดูไฮโซเหลือเกิน bamboo ก็เยื่อไผ่นะครับ charcoal ก็พวกถ่าน เยื่อไผ่ให้ความนุ่มนวลนะครับ charcoal คือคือถ้าคุณเคยเห็นคุณแม่คุณเอาถ่านก้อนถ่านสีดำๆเนี่ยไปไว้ในตู้เย็นเนี่ยเขาไปดูดอะไรนั่นแหละมันทำปฏิกิริยาเดียวกันกับที่แม่คุณทำนั่นแหละคือมันไปดูดซับความดูดซับกลิ่นและดูดซับความชื้นภายในหมวกให้ด้วยพวกเชื้อโรงเชื้อราอะไรมันก็จะไม่มีเพราะว่ามีเทคโนโลยีตัวนี้
Okay.
bamboo charcoal นะครับผมเนื้อผ้าก็ค่อนข้างจะนิ่มนุ่มสบาย ซับแบคป้องกันแบคทีเรียป้องกันเชื้อราแล้วก็ระบายกลิ่นระบายความชื้นอะไรได้ดีหมดนะครับผมลองยังไม่ได้ลองใส่ เดี๋ยวลองใส่ไปพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวจะบอก feeling อีกทีว่าเป็นไงแต่หลังจากที่สัมผัสเนี่ยจับแบบนี้เนี่ย ก็คือตามปกติทั่วไปของหมวกสปอร์ตครับมันก็จะนุ่มๆกึ่งๆแข็งๆไม่ได้นุ่มแบบนุ่มๆถ้านุ่มแบบนุ่มๆเลยมันจะเป็นหมวกส่วนใหญ่จะเป็นหมวกพวกวินเทจนะประมาณนี้มาตรฐานของหมวกก็ได้มาหลากหลายเหลือเกินนะครับถ้าที่รู้จักกันดีเลยก็เป็นพวก อี ซี อี นะครับแล้วก็ ที เอส มกบ้านเรา เจ ไอ เอส ซี เอ็น เอส ของจีนของญี่ปุ่นเขาก็ได้มาเหมือนกันเพราะว่าแบรนด์นี้เขาเป็นแบรนด์ของไต้หวันทางสายทางเอเชียเขาก็จะได้มาตรฐานนั้นอยู่แล้วความปลอดภัยหายห่วงไม่ต้องห่วงปลอดภัยแน่นอนที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ต้นว่าความแตกต่างของรุ่นนี้ที่มาใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นโมเดลคล้ายๆกัน แต่ความแตกต่างมันจะอยู่ด้านใน เพราะว่ารุ่นที่แล้วที่เคยออกมาแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถ เอ่อเขาเรียกอะไร ไม่ได้เว้าหูสำหรับการติดตั้งบลูทูธแต่ตัวนี้เว้ามาเรียบร้อยแล้วเซาะร่องโฟมเข้าไป
Okay.
เรียบร้อยติดตั้งบลูทูธได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวลองใส่กันดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ลองเลยลองเลย อันนี้เปลี่ยนมาหมดแล้วชิวเชลนะแผ่นปิดใต้คางก็มีหนึ่งชิ้น ลองดู ก็ กระชับดีครับกระชับดี บีบแก้มตามปกติแต่ที่รู้สึกว่ามันจะแตกต่างกับรุ่นอื่นๆเนี่ยคือมุมมอง มุมมองเขาจะ สูงไม่มากสูงไม่มากบนล่างเนี่ยจะสูงไม่มากแต่ค่อนข้างจะกว้าง ออกทางซ้ายขวาจะเยอะหน่อยกว้างหน่อยนะครับแล้วก็นวมเนี่ย ใส่ตอนนี้ balance คือน้ำหนักหมวกเบานะแต่ balance นวม ก็ถือว่าทำได้ดีไม่ได้มีน้ำหนักถ่วงไป ศูนย์จุดศูนย์ ถ่วงดีอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ
Okay.
ที่ผมรู้สึก ไม่ค่อยเหมือนกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยคือตรงนวมแก้มนี่แหละนวมแก้มนี่แหละเดี๋ยวขอถอดก่อนนะเดี๋ยวจะบอกนะอ่ะใส่ให้ดูประมาณนี้ก่อน นี่ มานี้คุณผู้ชม
Okay.
นี่เป็นไง หล่อใช้ได้หล่อใช้ได้ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ลองใส่แล้วนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้คือนวมแก้มนวมแก้มมันจะรู้สึกว่าบีบไม่เยอะ ไม่ใช่ไม่เยอะเด มาไม่ไกลอ่ะบีบมาไม่ถึงไม่ถึงช่วงปากตรงนี้ปกติรุ่นอื่นๆมันจะมาถึงช่วงนี้ใช่ไหมแต่รุ่นนี้มันจะถอยลงไปนิดนึง อ่าบีบไม่ไกลมากทำให้เวลาคุณพูดอ่ะมันจะง่ายขึ้น เวลาสมมุติว่าใส่บลูทูธคุยกับเพื่อนคุยโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยมันก็จะพูดง่ายขึ้นไม่มีไม่มีนวมมาคอยบีบปากทำให้พูดแบบเสียงออกออกเสียงได้ไม่ชัดประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับส่วนเรื่องลวดลายและสีสันนะครับรุ่นนี้จะมีทั้งหมดสามสีแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่สองสี สีนี้นับเป็นหนึ่งสีสีที่เรียกว่า golddragon เนี่ยให้ดูสีกันก่อนนะครับนี่ ตัวหนังสือตรงนี้ผมถามมาแล้วว่าแปลว่าอะไรถามจากเจ้าของเลยเจ้าของแบรนด์แล้วก็เป็นคนไต้หวันเลยนะครับเขาแจ้งมาว่ามันอ่านว่าหลง แปลว่ามังกรเออมันแปลว่ามังกรเลยนี่ด้านหลังก็จะเป็นรูปมังกรแบบนี้ด้านหลังเป็นรูปมังกรแบบนี้นะครับ ตัวตัวหนังสือที่เขียนว่าหลงเนี่ยมันจะเป็น glitter นะ glitter สีทองเงาเงาระยิบระยับเลยไม่รู้ว่าคุณเห็นไหมนะครับมันจะระยิบระยับเลยส่วนด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีโลโก้ ZEUS อยู่ด้านหน้า ประมาณนี้ประมาณนี้ สีนี้จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะครับส่วนอีกสีหนึ่งจะเป็นเพียวคาร์บอนละ อ่ะ สีประมาณนี้ อันนี้คือแบบที่ยังไม่ได้ใส่ของแต่งอะไรเลยนะครับสปอยเลอร์แบบเดิมปกติเขาจะเป็นแบบนี้เลย มีสปอยเลอร์อยู่แล้ว เป็นแบบปกตินะแล้วก็ชิลชิลใส่ก็จะเป็นปกติแบบนี้นะครับถ้าไม่ได้ใส่สปอยเลอร์ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ส่วนถ้าใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะลองเทียบมันดูชอบแบบไหน อันไหนหล่อกันเลือกได้เลยนะครับราคาจะไม่เท่ากัน แต่ทั้งสองใบเป็นเพียวคาร์บอนนะเป็นเพียวคาร์บอนเลย น้ำหนักเบามากราคาจะเริ่มต้นที่ใบนี้ใบนี้ใบนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น โคตรถูกสำหรับหมวกคาร์บอนนี่ถือว่าถูกมากๆนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีเจ้าไหนเลยที่ทำราคานี้นะยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็น
Okay.
ขอเคลมให้เขานิดนึงเพราะว่าเขาทำราคามาได้ถูกจริงน่าจะทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนใบนี้ราคาเพิ่มมาอีกสี่ร้อยบาทเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท Hammerhead ยังไงก็เหมือนเดิมครับผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดสิบเดือนธนาคารบนนี้นะฮะ เงินสดก็ได้ผ่อนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจ ติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยช่องทางด้านล่างช่วงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ LINE ไอ จี Facebook YouTube ได้ทุกช่องทางเบอร์โทรก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากฝังไว้ด้วยครับสำหรับแบรนด์ ZEUS นะฮะ ZEUS Helmet เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วในวันนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจหมวก ZEUS ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยหรือว่าหมวกยี่ห้ออื่นๆก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะบลูทงบลูทูธเราก็มีให้บริการท่านเช่นกันเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนิดนึงสำหรับหมวกรุ่นนี้ แซด เอส หนึ่งพันเก้าร้อย บี เป็นเพียวคาร์บอน ข้อดีหลักๆเลยคือมันเบามันเบาจริงๆมันเบาจริง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ผมจำไม่ได้แล้วประมาณนี้ น้ำหนักมันแค่พันนิดๆเองนะครับ ก็ถือว่าจ่ายในราคาที่เลยครึ่งหมื่นมานิดเดียวคือเลย ห้าพัน มานิดเดียวก็คือ เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยได้ได้เพียวคาร์บอนเลยมันก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าแล้ว นะฮะของแถมเขาก็ให้มาทั้งชิลทั้งสปอยเลอร์ก็แทบจะไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้ว
Okay.
ส่วนเวลาการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีนะครับส่วนเรื่องเสียงเรื่องลมเนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียนิดนึงเรียงเสียงลมมันอาจจะมาค่อนข้างเยอะไม่ได้เงียบเท่าที่ควร เสียงลมอาจจะเข้ามาเยอะนิดหน่อยแต่ถือว่ารับได้นะครับไม่ได้ถือว่ามันรุนแรงอะไรขนาดนั้นบางรุ่นราคาเยอะกว่านี้สูงกว่านี้รุนแรงกว่านี้เสียงลมแรงกว่านี้ก็มีนะครับประมาณนี้โดยรวมทั้งหมดนะฮะทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับหมวก ZEUS แซด เอส หนึ่งพันเก้าร้อย บีนะครับลาย
Okay.
golddragon นะ อ่าไม่ไม่ golddragon ก็ได้มีลายเมื่อกี้ด้วยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ สนใจติดต่อเข้าไปเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ กัด กัด